วันนี้ มาดูคันนี้นะครับเป็น Isuzu ร็อกกี้ โค้ด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับคันนี้ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด ยี่สิบสาม เอ็น เอฟ พี เอฟ อาร์ นะครับคันนี้ เดี๋ยวดูภายใน สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ สไตล์แบบสวยๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูข้างๆ มาดูข้างๆนี่ สวยแบบนี้เลยข้างๆนี่ นะครับ จัดให้เต็มระบบสวยๆเท่ๆเลยนะครับ นี่ นะครับคันนี้มีลากพ่วงแล้วนะครับ
คันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนสาม นะครับคันนี้ราคาเจ็ดแสนสาม
ดาวเริ่มต้นที่
นะครับ ดาวเริ่มต้นที่แสนห้า
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนนะครับ
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทนะครับ อ่าจัดให้เลย
ดาวเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาท
จัดเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทนะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนเบอร์อะไร
ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์และศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หกเข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงนะครับ ณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับชื่อร้านณรงค์ซื้อขายรถมือสองเดี๋ยวดูภายใน ดูภายใน สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ สไตล์แบบสวยๆเลยนะครับคันนี้ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนอีกติดตามรอได้เลยนะครับสวัสดีครับ